บี ซี จี โมเดลเศรษฐกิจใหม่เพื่ออนาคต Bio Economy เศรษฐกิจชีวภาพ Circular Economy เศรษฐกิจหมุนเวียน Green Economy เศรษฐกิจสีเขียว คือโมเดลที่นำมาใช้แก้ปัญหาผลกระทบจากเศรษฐกิจแบบดั้งเดิมที่เกิดจากการใช้ทรัพยากรครั้งเดียวแล้วทิ้ง ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไปทั่วโลก มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้นำโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี มาศึกษาวิจัยและพัฒนาเพื่อให้ได้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆและนำไปใช้ได้จริง โดยแบ่งเป็น ห้า ด้านดังนี้ ด้าน Bioenergy ด้านผลงานนวัตกรรมด้านการแพทย์ ด้าน Insects Protein ด้าน Bioplastics ด้าน Organic Agriculture สำหรับด้าน Bioenergy คือการผลิตพลังงานทดแทนขึ้นมาใช้ โดยการนำของเสียจากอุตสาหกรรมต่างๆ กลับมาหมุนเวียนเพื่อใช้เป็นพลังงานต่อไป โดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้คิดค้นพลังงานทดแทนออกมาได้ ประสบความสำเร็จแล้วทั้งหมด สาม รูปแบบ หนึ่ง การผลิตเชื้อเพลิงเม็ดจากฟิลเตอร์เค้ก โดยศาสตราจารย์ธนากร วงศ์วัฒนาเสถียร คณะวิศวกรรมศาสตร์ นำของเสียจากอุตสาหกรรมการผลิตน้ำตาล นั่นคือกากอ้อย หรือที่เรียกว่าฟิลเตอร์เค้ก นำมาอัดเม็ดเพื่อใช้เป็นพลังงาน ใช้หมุนเวียนในอุตสาหกรรมต่อไป ลดต้นทุนในการหาเชื้อเพลิงที่ใช้ในอุตสาหกรรม และเพิ่มรายได้จากการใช้เชื้อเพลิงอัดเม็ดไปผลิตเป็นไฟฟ้าเพื่อส่งขายให้กับการไฟฟ้าอีกด้วย สอง การผลิตเชื้อเพลิงไฮเทนจากอ้อย โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อลิสรา เรืองแสง คณะเทคโนโลยี การผลิตแก๊สไฮเทนขึ้นมาเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตพลังงาน แก๊สไฮเทนคือการผสมทางเคมีระหว่างแก๊สไฮโดรเจนและแก๊สมีเทน มีการคิดค้นและวิจัยในห้องแลบเพื่อให้ได้แก๊สไฮเทนนำไปผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้า สามารถนำไฟฟ้าไปใช้ได้โดยตรง หรือกักเก็บในแบตเตอรี่ เพื่อใช้กับอุตสาหกรรม อี วี ต่อไปได้ และยังสามารถนำแก๊สไฮเทนไปใช้เป็นเชื้อเพลิงได้โดยตรง รวมถึงยังมีการพัฒนาให้สามารถนำไปใช้ระดับครัวเรือนได้อีกด้วย สาม ผลิตแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนและลิเธียมไอออน โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นงลักษณ์ มีทอง คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นับเป็นแห่งแรกในประเทศไทยและในอาเซียนที่สามารถคิดค้นผลิตแบตเตอรี่จากโซเดียมได้สำเร็จ โดยนำแร่เกลือหินมาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิต ซึ่งมีอยู่มากมายในพื้นที่ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงลดปัญหาเรื่องวัตถุดิบที่มีราคาสูง เมื่อเทียบกับวัตถุดิบที่ใช้ผลิตแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออน ซึ่งใช้แร่ลิเธียมคาร์บอเนตที่หายาก ราคาสูงและกำลังจะขาดแคลน นับเป็นก้าวสำคัญสำหรับการรองรับโลกของยุค อี วี ยานยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมถึงยังใช้เป็นระบบกักเก็บพลังงานในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ได้เช่นกัน พลังงานทดแทนและพลังงานหมุนเวียนนับมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับโลกในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยขอนแก่นยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเพื่ออนาคตต่อไป